เปิดศึกปะทะแข้งฟุตบอลเด็กชิงถ้วยรางวัลและทุนการศึกษาค่ะ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพลกิจ พวงวลัยศิลป์ ในอำเภอหัวหิน เป็นประธานเปิดการแข่งขันคิดขับ สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุไม่เกิน หก ปี และรุ่นอายุไม่เกิน เก้า ปี ชิงถ้วยรางวัลและทุนการศึกษารวม สามหมื่น บาท ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายเจนวิทย์ ผิศักดิ์สาธารณสุขอำเภอหัวหิน นายธีรยุทธสุขลาภผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ดร.ชโนไทยเจริญเนือง ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมสาธุการวิทยา โค้ชผู้ฝึกสอน คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วม นายพลกิจ พวงวลัยศิลป์กล่าวว่า การกีฬาถือว่าเป็นการส่งเสริมนักเรียนให้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ส่งเสริมการใช้ทักษะการกีฬา เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นการฝึกทักษะการทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ ทั้งการกีฬายังเน้นให้นักเรียนได้รู้จักคำว่าน้ำใจนักกีฬา รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัย และรู้จักการยอมรับกฎกติกา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้นักกีฬาทุกคนได้เห็นถึงความรัก ความสามัคคี และการเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
ครับแหมทำได้หมายเลขสี่ครับยังคงคอยอยู่เฮ้ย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 เต้นเต้นเต้นรอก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 แล้วก็อยู่ที่ครับได้ยับ
ลงคืนหลังให้เพื่อนครับ
เอาละครับ